โอเคนะ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็พบกับน้องเป็ดอีกแล้วนะคะวันนี้ อ่ะ อยู่กับเกมเดิมเหมือนเดิมทุนเท่าเดิมนะ ทุน ห้าพัน บาทกับเกมพี่วัวหรือว่า fortune ox นั่นเอง ก็ช่วงนี้ fortune ox รัวๆเลยนะคุณผู้ชม มาครั้งก่อนก็กำไรเน้นๆไปแล้วนะ รอบนี้ก็ทุนเท่าเดิมมาดูกัน อันนี้เดี๋ยวจะลองเล่นเทคนิคเดิมนะคุณผู้ชมก็คือ โอ้โห เปิดเข้ามา สองพันสี่ร้อย และ big win ยิดเค ครั้งก่อนก็ทุน ห้าพัน เริ่ม bet ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ auto ที่ สามสิบ รอบนะ ครั้งนี้เราจะมาสูตรเดิมดูคุณผู้ชม ใครที่เข้ามาดูน้องเป็ดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องเป็ดด้วยนะ เอ้ยโดดไหม ยังยังยัง เมื่อกี้ big win มาที่ สองพันสี่ร้อย แล้วน่าจะโดดช้าหน่อยนะพี่วัววันนี้ เออ น้องเป็ดไม่ค่อยชอบเวลามันแตกยิบย่อยแบบนี้นะคุณผู้ชม ถ้ามันแตกแบบ ยิบย่อยแบบนี้มันจะไม่ค่อยโดดนะ หรือว่ามันจะโดดช้า อันนี้จากประสบการณ์การเล่นส่วนตัวนะ ก็คลิปก่อนนี้เดือดมากเลย ใครยังไม่ดูก็กดไปที่ช่องแล้วไปเลือกดูกันได้นะ น้องเป็ดเล่น โอ้โห fortune ox เยอะมากจริงๆ โอ้โห รอบนี้เป็นเงียบๆว่ะเพื่อนๆ โอ้ยทองมา ทองก้อน ทองก้อนมา ตัวแพง ตัวแพง เท่าไหร่ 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 big win โอ้โห mega win แล้วคุณผู้ชม ไปดิ หมื่นหรือเปล่า หมื่นหรือเปล่า เอ้ย หมื่นหนึ่งถ้วนนะ ขนาดไม่เต็มช่องนะ โห หมื่นสี่แล้วคุณผู้ชม โอเค เก็บสะสมไวกันไปนะ โอ้โห เงียบๆแบบนี้ นิ่งๆแบบนี้ถ้าแตกนี่แตกเยอะนะ ใกล้แล้วคุณผู้ชม ใกล้โดดแล้วหรือเปล่า โดดดิ โดด โอ้โห นี่ไง เพื่อนๆ น้องเป็ดบอกแล้วว่าถ้ามันแตกยิบย่อยวัวมันไม่ค่อยโดดนะ ตั้งแต่เล่นมานี่ทำท่าจะโดดสองรอบแล้ว โอ้โห มึงเข้าทำไมเนี่ย
ไอ้สัส
โอ้โห อื้อหือ ทองก้อนมาอีกแล้ว รอบนี้ไม่ถึงหมื่น สี่พันนะ โดดดิ โดดดิ โดด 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 แจ๋ว มาแล้วจังหวะนี้พี่วัวโดดแล้วคุณผู้ชม เอ้ย ขอทอง ทอง ทอง โอ้โห ส้ม ส้มแน่ ส้มแน่ อะไรก็ได้ มาก็มาให้ครบสามแถว โอ้โห แบบนี้ไม่สวย นั่นไง บอย โดดทั้งทีได้มาพันสี่คุณผู้ชม โดดอีก โดดอีก โอ้ย อย่างเซ็งคุณผู้ชมเวลามันแบบแตกยิบย่อยมันชอบเป็นแบบนี้นะ ไม่ค่อยโดด ถ้าโดดก็ได้ไม่เยอะมาอีกแล้ว พี่วัวโดดแล้ว รอบนี้ขอหนักๆ รอบนี้ขอหนักๆ ขอทองก้อนสามแถว อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เหมือนกัน ขอเหมือนกัน โอ้โห โอ้ย โอ้โห โดดทั้งทีพันหนึ่งคุณผู้ชม รอบเมื่อกี้โดดทั้งทีก็พันสี่ พี่วัวเริ่มไม่น่ารักแล้ว ขอสักทีสิ ขอสักทีสิ โอ้โห ทุนก็จะหมดแล้ว โอ้โห เออ โดด โดด เออ ทุนเหลือสามร้อยนะคุณผู้ชม ไม้สุดท้ายแล้วนี่ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ น่าจะเกลี้ยงอะ หมดตูดชัวร์ โอ้โห สองพันคูณสิบ อือหือ จัดมาสองหมื่นเบาๆ ไม้สุดท้ายคุณผู้ชม พี่วัวเราก็มาให้ ตอนท้ายๆนะ ก็ต้องหนีแล้วแหละจังหวะนี้คุณผู้ชม อ่าสำหรับวันนี้ทุน ห้าพัน แตกที่ สองหมื่น โอเค น้องเป็ดพอใจแล้วนะสำหรับวันนี้ก็ต้องหนีก่อนแล้ว ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้น้องเป็ดด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย